พบกับน้องตาหน่อยกันนะคะ วันนี้จะมาเล่นเกมMinecraft กันนะคะ แล้วแขกรับเชิญพิเศษคะ พูดด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อไตเติ้ลนะครับ เป็นน้องตะนอยกันนะครับ
เป็นพี่ของดิฉันเองนะคะ
เล่น Hunger Games กันนะครับ
ใช่ เราจะมาเล่น Hunger Game กันเดี๋ยว
หนึ่ง
ปรับก่อนโอเค
จะไม่ลงดีกว่าดูให้ไม่ลงก่อน
โอเคมันงั้นพี่ต้นตามมา ตามมาเร็วๆเร็วอุ้ยเขามีหมาด้วยอยากมีบ้างอะ <laughs> เอาไปเอารอกันด้วยดิ
ไปแล้ว
เอาเข้าอันไหนดีคะ
เว็บที่หนึ่งแล้วกัน
อันที่หนึ่งเลยเหรอ อันที่หนึ่งเข้าไปละ คุณไตเติ้ลอยู่ไหน โอ้อยู่นู่นแน่เห็นไหมท่านผู้ชมนู่นน่ะ นู่นน่ะนู่นน่ะ
<laughs>
กระโดดดิ นั่งยองๆเหรอ จะนั่งยองโอเค นั่งยองก็ได้
แล้วกี่นาทีครับเนี่ย
เหลือกี่นาทีวะเดี๋ยว เหลือ1 นาทีค่ะ
1 นาที โอ้ยอันนี้ก็เล่นครั้งเดียวนะครับเล่นครั้งเดียวเลย
เดี๋ยวถ้า
ใครตายก่อนคือว่าจบนะครับ
part อื่นเราไม่ได้เล่นกับใครถือว่าเราจะเล่นเดี่ยวนะคะ ใช่ เล่นเดี่ยว พี่เราก็ไม่ได้ลงเกมอะไรอย่างนี้แบบเราหรอก
เดี๋ยวผมจะไปลงอาทิตย์หน้าดีกว่านะครับ
ใช่ พี่เราจะไปลงอาทิตย์หน้า ส่วนคลิปเนี่ย เราจะทำทีละวันทีละวันนะ skin ถ้าอยากดู skin เรา skin เราเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ skin น่ารัก <laughs> พี่เรานู่น skin นัก
30วิสุดท้าย
cast เกม แต่พี่เราไม่ได้ cast เกม
เดี๋ยวอาทิตย์หน้า cast เกมดีกว่า พูดจริงนะเนี่ย
จะ cast เราจะคิดว่าเราจะไม่ลงอะไรอย่างอื่นแล้วนะคะ เราจะเป็นนัก cast เกม โอเค เราจะเป็นนัก cast เกมนะ
โหเจอของดีทั้งนั้น
โอ้เจอแต่ของกากๆท่านผู้ชมดูดิ
ไหนคุณจะมา
ฮึบฮึบขึ้นไปแล้วฮึบ ฮึบฮึบเดี๋ยวใส่ก่อน ฮึบฮึบ โอเค ดาบหิน ไปคุณไตเติ้ลรอด้วย บอกว่าให้รอกันด้วย รอกันด้วยเดี๋ยวตีตายเลย อ้าตก พี่เติ้ล
นั่งยองๆเราขึ้นมาดิ
นั่งยองๆใช่ลืมไปเฮ้บ ไม่ตกแล้ว ถึงโอเคนะคะ เราจะพูดทำไมโอเค
บาย
เราไม่รู้จะพูดอะไรดีอะ
ขึ้นมาเร็ว
เดี๋ยวกำลังกระโดด
พักช้า
ไป ไม่ได้ติด โอ๊ยโอ๊ย พี่เติ้ลช่วยด้วยมันตีน้องหน่อย
มันมีดาบอะโอ้โห
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง ตีมาเลยตีมาเลย เห็นไหมพวกเราเป็นพวกเดียวกัน คุณไตเติ้ลก็จะ skin แบบนี้นะคะ
เฮ้ยแกไปไหน
เฮ้ยแหลกอะแหลกตอนนี้ไงหาแหลกแล้วเห็นกล้องแล้วเห็นกล้องแล้วตีมันตายเลย มันอยากเป็นพวกแล้วมันตีน้องเนยทำไม
น่าปล่อยมันเป็นพวกเถอะ ปล่อยไปปล่อยไปวันนี้
โอ๊ย มันอยากเป็นพวกซะที่ไหนพี่ต้น
ปล่อยมันไปปล่อยมันไปไปเจอมันเข้ารอบดีกว่าอย่าไล่มันเถอะ
โอเคก็ได้ก็ได้
เดี๋ยวหิวแตกหากล่องก่อน
โหหิวแล้วเนี่ยตอนเนี้ยตอนแรกไม่เห็น
เจออาวุธแล้วเจอกล่องแล้ว
ตรงนั้นไงกล่อง เจอกล่องแล้วแต่เอากล่องไม่ถึงแหลก
กล่องนั่นอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงเจอกล่องแล้ว
อ๋อเจองูน่ะขอมีดาบไหม ดาบอะไร
กาบหิน
ขอหน่อยขอหน่อย ขอเสื้อหน่อย ให้มีเสื้อ โอเคครบชุด
โอ๊ย เกือบตีคุณนะ
มีคนตี
เดี๋ยวกินก่อน
ผมไม่หิวเลยอะ
หิวแล้วเนี่ยก็คุณปรับแบบไม่หิวใช่ไหมล่ะ
มันไม่มีที่ปรับนะครับ
ลืมไปมันไม่มีที่ปรับไป เฮ้ยเจอกล่อง
ผมก็เจอ แถวนี้มันอยู่ไหนวะ
นี่ตามมาตามมาอ้าว
คนนี้คนอยู่ไหนอะ
อยู่นี่โอ๊ยกล่องอ้าวเมื่อกี้เห็นกล่องนี่ เห็นกล่องอยู่แถวๆนี้พี่ไตเติ้ลของเราไปเก็บกล่องแล้วใช่ไหม
แล้วเขาลงไปตรงกลางกันนะเผื่อมีคนตรงกลาง นั่นไงผมเจอคนแล้ว
โหหิวแล้วอ่ะแป๊บเดียวก็หิวเองอะค่ะท่านผู้ชม เราจะไม่ เดี๋ยวกระโดด
อ๋อครับมีคนมันเป็นพวกกันครับ
อยาก ไหนคะ
โอ้โหหลายคนเลยครับ
ใครเป็นพวกกันคะ
มีหลายคนนะครับปืนไม่ใช่พวกกันครับ
ไหน
มันตีกันจนจะตายแล้ว มันไม่ใช่พวกกันแล้วเดี๋ยวลงบันไดก่อน
ดิฉันไม่ลงนะจะรออยู่บนนี้อุ้ย
เดี๋ยวผมขึ้นมาหา ผมดูก่อน
อยากได้กล่องอ่ะอยาก หิว
ผมรู้สึกว่าผมเจอคนแล้วแหละบึมเลยแหละ
หิว
ถ้ามันเจอเอ้ยคุณลงมาช่วยผมหน่อยดิ
โอ้ยลงมาก็ได้
ผมโดนลุมคุณไม่ต้องลงอะผมจะขึ้นไปแล้วมัน
มา เร็วๆขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอเคมันเป็นพวกกันมันมี3คนเรามีแค่2คน
ใช่เราไม่ยุ่งกับมันนะ
ตอนนี้เรายังบู๊ยังไม่ได้ครับ
เราไม่บู๊ด้วยซ้ำ
ถ้ามันขึ้นมานี่กระจุดกระจายไม่เลือกแล้วนะ
อ่ะหนีก่อนละกัน
เข้ารอบแล้วไปตู้นะครับ
โอเคเข้าเหลืออีก4 นาทีนะคะ
เราขึ้นมาข้างบนกันเลยว่ะ
โอ้ยแหลก อ๋อประตูบ้านเปิดไม่ได้ อุ้ย เปิดได้นี่
อันนี้มีกล่องแน่
ใช่มีกล่อง
แล้วมีอะไรมั่ง
มีอาหารขอบคุณพระเจ้าฉันมีอาหาร
ผมเจอกล่องเหมือนกัน
กินก่อน กินสเต็กนี่แหละ
เย้ คือเหล็กครับ
ถ้าใครไม่เห็น ถ้าใครไม่เคยเห็นเราเล่นเกมเราก็เล่นนะ ไม่ใช่ไม่เล่น นะคะ
ผมโหดแล้วนะ
เราจะบอก
บู๊เลยดีกว่าครับเจอคนเดียวบู๊เลย
ทีนะ เราจะบอกอีกทีนะว่า เราจะเป็นนัก cast เกมแล้ว เราจะไม่มาถ่ายวิดีโออย่างอื่นแล้ว เราจะ cast เกมแล้วนะ แต่ถ้าไม่แน่เราอาจจะ ไม่ค่อย cast หรอก เพราะว่าบางวันเราก็ยุ่งๆบ้างนะคะ
แล้วคุณไปทำอะไรในบ้านทุกวันเลย
ก็ต้องมาสำรวจสิคะว่ามีกล่องหรือเปล่า
ไม่มีหรอกผมรู้บ้านอื่นไม่มีบ้านมีอยู่แค่นั้นนะ ผมขึ้นมาทางนี้ดีกว่าครับ
รู้ได้ไง เฮ้ยคุณอยู่ไหนไม่เห็นเลยเนี่ย อุ้ยเจอกล่อง
คุณไปไหนเนี่ยกลับมา
กลับไปละกลับไปละอู้น่ารำคาญ
ก็ไกลกับผมเลย ผมกำลังต่อขึ้นตรงนี้อยู่
ไหน อุ้ย ไปได้ไงอ่ะ
ผมพยายาม
เดิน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 
ผมนั่งยองมา
เดิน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 
โอ้ยเขียวตกครับ
ไปด้วยไปด้วย
ปุ๊บระวังคุณตกนะ คุณนั่งยองไม่ดีนี่คุณตกเลยนะ
แล้วจะไปยังไงอะช่วยบอกหน่อย
ก็นั่งยองแล้วก็ปีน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 
เนี่ยหมายถึงท่อนแรกอะจะไปยังไง
ไปฝั่งนู้นครับไปฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งไหน ฝั่งไหนคุณ
อีกฝั่งครับไป ไปทางนี้ครับ ผมขึ้นนะ
ฮึบ
โอ้ยมันขึ้นยากมากเลยนะ ในการขึ้น ตัว
ก็มันต้องขึ้นยากอยู่แล้วสิ ท่านผู้ชมคะเราจะไม่ถ่ายเกิน15วินะเฮ้ย15นาที
ผมจะขึ้นแล้วนะ ไปแล้วโอเค
รอด้วย
ต้องนั่งยองไปแล้วโอ้โหไม่ได้ทางตัน คุณไม่ต้องขึ้นมาแล้ว
เอา
มันทางตันแล้ว แล้วผมจะลงไปไงเนี่ย
ก็กระโดด
โอ้ย
ลงมาสิ หมายถึงกระโดดลงมาทีละขั้นทีละขั้น
ตายเลย
ต้องไปเก็บของ จุบๆมาใส่ดิ
คุณบังอาจขโมยของผม
โอ้ยก็คุณยอมตายเองนี่
ถ้าเขาจบไปก่อนแล้วกันนะครับ ให้คุณให้เขาเล่นเสร็จก่อน แล้วก็มาเล่นเหรอ
ดิฉันจะยังไม่จบนะคะ
เราจะลงทีไม่ทีละวันนะลงต่อๆเลยนะครับ
โหจะลงต่อๆเลยเหรอคุณเฮ้ยเหลืออีกกี่วิเนี่ย เหลืออีก1วิเฮ้ย1นาทีชอบเรียกวิเป็นนาทีเนี่ย ต้องไปรอ
เอ้ยคุณเหลือคุณ8 9แล้วนะครับ
9นาทีแล้วค่ะ ถ้าเราเล่นจบเดี๋ยวว้าวตกมาอย่างทรมาน
สู้เลยไหม ให้มีใครอยู่กลางด้วยครับ
ไม่มีใครดิฉันจะมารอตรงกลางนั่นแหละ
อาหารครับอาหารคนตรงมาเจ็บแล้วครับ
ยำยำยำอ้าวกินไม่ได้ กินอันนี้ก็ได้ potato เอ๊ะเมื่อไหร่จะ เอ๊ะ โหยขี้เกียจรอแล้วอะ
เหลือกี่คน6คนสุดท้ายครับ
5 คนสุดท้ายค่ะ
6คนนะคุณดูดีๆหรือ5คนนะครับผมดู5คนสุดท้ายครับ
5 คนสุดท้ายรวมดิฉันก็เป็นอุ้ย5 4 3 2 1จะได้ขึ้นไปด้านบนกันแล้ว ตก
แล้วก็ตาย
อ้าว
ตายกันหมดครับ
ตายกันหมดไม่มีใครชนะ
สวัสดีก็ขอจบไปก่อนนะคะ
ขอจบไปก่อนนะคะบ๊ายบาย